สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็มาที่เก่าที่เดิมนะครับผม วันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มนะครับ ท้องฟ้าครึ้ม นี่ก็มานั่งให้อาหารปลานะครับผม นี่ครับ เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ภารกิจประจำวัน บางวันก็ไม่ได้มา บางวันก็มา เพราะว่าขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนนะครับ เมื่อวานพัก 1 วัน ก็เลยไม่ได้มาที่นานะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องปุ๋ยนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดระยะใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ข้าว กข 6 และ กข มะลิ 105 นะครับ ก็จะใส่ก็ประมาณเดือนกันยานะครับ วันที่ 15 นะครับผม ต้องใส่ก่อนเก็บเกี่ยว 45 วันนะครับ ไล่จากวันเก็บเกี่ยวลงมานะครับ 45 วันนะครับผม สมมติว่าเกี่ยววันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ก็นับถอยหลังมานะครับผม 45 วันนะครับ ใส่ปุ๋ยได้นะครับผม ส่วนเป็นส่วนข้าวดอนะครับ ก็น่าจะใส่ได้แล้วครับ เดือนนี้นะครับ ส่วนข้าว กข 15 นะครับ เป็นข้าวเจ้า พันธุ์จะออกเป็นคือข้าวเจ้าดอนะครับผม ก็ให้ใส่ได้แล้วนะพี่น้องเด้อ ข้าวเจ้าดอก็เริ่มใส่ได้แล้วล่ะ ส่วนข้าวกลางนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะครับผม ช่วงนี้นะครับ แนะนำสูตรปุ๋ยนะครับ ถ้าเราจะซื้อมาผสมเองนะครับผม ก็แนะนำให้เน้นตัวท้ายนะครับผม ถ้าเราไม่มีก็ใช้ยูเรีย แล้วก็ 15 15 แล้วก็ 0060 นะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่งบประมาณเยอะนะครับผม ก็จะใช้ยูเรียนะครับ ตัวหน้าเพิ่มหน่อยนะครับ ส่วนฟอสฟอรัสก็อยู่ที่ 7.5% นะครับผม ปุ๋ยแต่ละกระสอบนะครับ เราต้องมาหารครึ่งหารสองนะครับ ของสูตรปุ๋ยนะครับผม ส่วนตัวท้ายนะครับ ก็ขอให้เน้นนะครับ เพราะว่าตัวท้ายก็จะเป็นการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับ เพิ่มน้ำหนักนะครับผม ปุ๋ยหมากเราต้องเพิ่มตัวท้ายหลายๆ นะพี่น้อง แต่เฮาอย่าไปเน้นตัวหน้าหลายเด้อ เพราะว่าข้าวจะ